สวัสดีพี่น้องทุกคนครับผม วันนี้ก็เอา ปลามา ชั่งกิโลครับ ว่าจะได้กี่กิโล
พอแล้วมั้งอ่ะนี่ใหญ่กว่าหน่อยอ่ะ ตัวนี้มันอ้วนเลย
โอ้นะรีบกลับอ่ะผมยังไม่ได้สักแต้มเลยเนี่ย
โอเค
ยังไม่ได้สักแต้มเลยเนี่ย
ฮะ เอาบินไปให้เขาดิ2 แต้ม
ได้มา2ตัว
อ๋อ
อ้าว ชิบหายบินไปไหนวะ
ปั่นน้อยเยอะ
อ๋อ ซื้อปลาแพงแล้วนะรอบนี้
อ้าว
เดี๋ยวแต่หวยแล้วคราวนี้
<laughs>
มันมีลงคันเดียว นอนหลับไปชั่วโมง
ช่างเลย อ๋อมันมีเหล็กนี่หว่า
ประมาณโล4หรือโล5เต็มที่
ต้อง
ช่าง 2 กิโล
โลครึ่ง
กำมังอะ
กำมังครึ่งโลเหรอ
อ๋อ
อะไรนะ
กำมังครึ่งโลเหรอ
ช่างดูอีกทีนะ เผื่อมีคราบปลาดินอะไรติดอาจจะหนักกว่า
ตัวใหญ่เนาะ
เขาตกปลาบึกได้ ไก่นี่เดินไม่พลาดเลยนะมึงเนี่ย
หากลับเลยเหรอ โล4ไปไหน
ได้2 กิโลครับ เฮ้ยอ๋อ นั่นน่ะอ๋อมันใส่นี่ด้วยได้ปลามา2ตัวครับ กิโลครึ่ง
เราใส่อย่างนี้นะ
ลงถวายเลยช่วงนี้
ปกติ ตอนแรกเอากำมังวัดครับเป็นเอากำมังชั่ง
นี่ดูของน้าดูของน้าไปไหนแล้ววะ
2 กิโล
ตรงนั้นเขาทำผ่านไปอ่ะ
น้าตัวเริ่มเลย
เพราะว่าตอนแรกที่ชั่งมันจะหนักกว่ามันเพราะว่ามันหนักกำมังด้วยไงหนักปลาด้วย
อ่า
เนี่ยตอนนี้ก็ตอนชั่งมาก็
ไม่มีกระมังมันมีดินมีอะไรตั้งไปตั้งมามีคราบไง
ไม่กัดระยะไม่ถูก <laughs> โอเคดูของเขาโอ้โห
ได้หลายตัวเลย
4แต้ม <laughs> โอเคครับเรากลับบ้านของเรา โอเคครับเรากลับรถของเรา หลังจากตกปลาแล้วก็
ไปกดตังค์ กดเลข ไม่ใส่เนี่ย
เอา อ๋อคนละอัน
500
ชั่วโมงชูงหิงหมดแล้ว โอเคครับเดี๋ยวพักคลิปแป๊บหนึ่งครับ ตอนนี้เป็นตรงนี้เป็นโรงงานโรงยอ โอเคครับพักคลิปแป๊บหนึ่งครับ รอดูความคืบหน้าต่อไป
น้ำจิ้มซุกี้เหรอได้อยู่มั้ง ฮะ น้ำจิ้มซุกี้ก็น่าจะได้อยู่มั้งปลาปิ้งปลาทอดปลานึ่งปลาต้มอะไรเงี้ย เออมันก็ไม่มีแล้วอ่ะจะเอายังไงอ่ะ เปิดเพลงให้หน่อยดิ เปิดเบาๆนะเปิดเลย
ทุกอย่าง นี่ไงเนี่ย
เออเดี๋ยวเขาก็เปิดแค่โทรศัพท์ก่อน
โอเคเปิดอันนี้เปิดโทรศัพท์
เขาขายหอยอะไรวะเมื่อกี้นะ
หอย มันมีพวกหอยแครง หอยแครงหอยทากหอยนางรม
หอยแมงภู่มีไหม
มีครับ เกือบจะมี เกือบจะมี ลองไปถามไหม
มีไหม
ผมก็ไม่แน่ใจ
เดี๋ยวไปดู
ตอนนี้พ่อผมก็ลงไปดูหอยอยู่นะ ตอนนี้พี่ตาก็นำหน้าไปก่อนแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันที่ริมทะเลครับผม ตอนนี้ก็ถึงริมทะเลแล้วนะครับ
อะไรวะเนี่ย
เปิดเหรอ นี่ครับ เวลายามเย็น ตอนริมทะเล
ข้างในใส่รถเอามาลินเลย ไม่ต้องรอเขา
ตายแว้น <laughs> ปลาไหลครับ <laughs> ปลาไหล
ใครกินน้ำใบผาเนี่ย ใครกินน้ำใบผาเนี่ย
ไม่ คือผมตั้งใจจะแอบกินไง
อร่อยนะเป็นกลิ่นใบเตยพี่ หอม
มันเป็นน้ำใบเตย มันกินคู่กับยาดอง โอเคครับขอสำหรับนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม